สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการ ครัวอีชาน ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำอาหารเพื่อสุขภาพนะคะฉบับง่ายๆวันนี้เราทำอะไรกันไปดูกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูส่วนประกอบกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันดับที่1นะคะแครอทค่ะ อันดับที่2นะคะบรอกโคลีค่ะ อันดับที่3นะคะคือ ฟักทองค่ะ อันดับที่4นะคะคืออกไก่นั่นเองค่ะ อันดับที่5คือพริกไทยค่ะ อันดับที่6คือเกลือค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะแครอทนะคะ ก่อนจะทำต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วเพิ่มให้เป็นแว่นๆนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ชิ้นบางๆนะคะ เล็กๆ จะได้สุกง่ายๆนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหั่นบรอกโคลีกันนะคะ แล้วก็จะหั่นเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ใส่นี่ ลำดับต่อไป
ลำดับต่อไปนะคะ ก็เป็นฟักทองค่ะ เราก็จะปรุงไก่นะคะ ด้วยพริกไทยนะคะ เราจะใส่แค่นิดเดียวนะคะ ไม่ใส่เยอะนะคะ เพื่อมีรสชาตินิดหน่อย ตามด้วยเกลือค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหุงข้าวนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะเอา อกไก่นะคะ ลงไปก่อน แล้วก็ฟักทองนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ บรอกโคลีเราจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่ามันสุกง่ายค่ะ เราจะให้มันเหลือรูไว้นะคะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็รอนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะรอให้มันสุกนะคะ แล้วก็เจอกันอีกทีตอนใส่บรอกโคลีนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่บรอกโคลีนะคะ
หอมมากเลย แล้วก็ปิดฝาค่ะ
ที่เรารอข้าวสุกนะคะ เราก็จะมาเต้นแอโรบิกต่อนะคะ เริ่ม ค่ะ เรามาพบกันอีกทีตอนรับประทานเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาตกแต่งจานกันค่ะ
พี่ตันพี่ตัน เป็นซาตัวนี้
เรามาให้เพื่อนลองชิมดูนะคะ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยและดีต่อสุขภาพนะคะ
ค่ะเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราสามารถเอาไปกินที่บ้านที่ห้องที่โรงเรียนหรือที่ไหนก็ได้นะคะ อร่อยดีและมีประโยชน์นะคะ เพื่อสุขภาพที่ดีของเราค่ะ ค่ะสำหรับอาหารวันนี้นะคะ เราก็จะเอาไปให้แม่ที่ทุ่งนานะคะ ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะเจอกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย